จะพัง
เยอะสัตว์
ชื่อกี่คนวะ
ไม่น่าครบคันอ่ะมันมา
เฮ้ยมึงลงมาดิ
ไม่
เหี้ย
มีตรงโรงพยาบาลนี่
เหี้ยมาเต็มเลย
เต็มเลย
เอาหวานบินเอาหวานบิน
ความไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
เมื่อกี้คว่ำอยู่แล้วน้อง
มาเต็มเลยมาเต็มเลย
เอ้ยช่วย ช่วยพีทก่อนน้องตอนนี้
เร็ว
ไม่เป็นลาด
ที่ไหนวะ
รู้ยังไงบอกหน่อยเดี๋ยวพี่
ไป
เหี้ยนะ
นี่ตัวนี้
เจ๊เท่มึงเอาตู้นี้เลยเหรอมึง
กูไปซ่อมรถก่อนเดี๋ยว
ผมไม่ตาม
ซ่อมรถก่อนไม่ไหววะ
เฮ้ยฮัลโหลมาช่วยหน่อยไอ้ตรงแลนแดง
รถไอ้อาหาร
กลับมาแล้วขับเลยด่วนเลยตีด่วนตีกูขอด่วนด่วน
แลนแดงแลนแดงแลนแดง
ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
แลนแดง
อีโค
ไปช่วย
ไอ้ตรงโรงพยาบาลเก่าอะ
แรปเตอร์
แถวโรงพยาบาลเก่า แรปเตอร์มันใกล้พังแล้ว
ทำไมอาทำสี่ตู้สะบัดจัง
เขาไปจูนมาไม่รู้
เฮียไหมเฮียลอยเลยไอ้พีท
อยู่ไหนละอยู่ไหนละ
แลนแดงอยู่ที่เดิมที่เดิม
เหมือนเดิมเป็นคว่ำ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 
ไหนเออเป็นความ
ซัมเบ้กันเข้า
เป็นคว่ำเป็นคว่ำไปลงไปลงคว่ำล้อมลงลง
ไม่อย่าเพิ่งลงอย่า
อย่าเพิ่ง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 
ลงลงเลย
ไม่เพื่อนคนเรา
เราเพื่อนก่อนไหม
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนแม่งเยอะ
แต่เราชนะเราชนะเว้ย
ไม่มันก็ให้เราลงมันก็ต้องลงเว้ยถ้าเราลงมันก็ต้องลง
จอดดีๆไม่ต้องจอดไม่ต้องไปใกล้ๆพวกมัน
ไม่เบนมัน
ไปไกลใช่ไหม
ไกล
เฮ้ยตั้งหลักตั้งหลักไอ้นั่นตั้งหลัก
ไม่ไปล้อมเบนมันดิมันจะพลิกได้เราหน้าไปล้อมเบนมัน
ไปลงไปล้อม
เจอเบนมัน
มันลงมันลง
มันลง
เบนลงเบนลงเบนลง
ลงแล้วลงแล้วเราลงเนินเราลงเนินลงมา
ลงลงลงดิลงดิไอ้เต้ก่อนดิ
มันชนกันเองนะมันชนกันเองนะ
ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
คุยหนึ่ง
เฮีย
เฮียอะไรไอ้สัตว์
มาดิสัตว์มา
เฮียอะไรโง่ไอ้ควาย
ไปควาย
เฮียอะไรไอ้สัตว์
อุ้ยเอาโดนอีโม
ไปไหนเฮียชิบะไปหาพ่อเหรอไปเฮียอะไร
เฮียอะไรสัตว์
เฮียอะไรไอ้สัตว์
เฮียอะไรสัตว์
ตาตามึงสวนกูดิ
สวยเอามีดก่อนเอามีดก่อนกูโดนอีโม
มึงแดงดิมึงแดงดิเฮีย
อย่าขึ้น
ตาตามึงสวนกูไอ้สัตว์สวนกูตายควาย
ไอ้ควาย
โดนผมโดน
เฮียควาย
กระจอกไอ้สัตว์ไอ้ควายกระจอกไอ้โง่
มันดิมึงเล่นไม่ตามกฎมึงด่า
ไม่ตามกฎเองไอ้พวกไอ้เฮีย
เหี้ยเลือนทั้งหลาย
ปล้นแม่งดิปล้นแม่งดิ
เลือนเลือนมืออ่ะ
ควายมืออ่ะ
กดอะไรป้นอ่ะ
เอาช้าง
จ่อเฮียเยอะในสัตว์
ปากดีเหรอไอ้เหี้ย
เก่งเลยสัตว์
ไอ้สัตว์เรียกมึงไปตามไหมหมดเลยเฮียดิโก้
เฮีย
จอยหมดจอยหมด
จบแล้วจบแล้ว
ปากอ่ะเฮียอ้าวได้เงิน6,000
ปล้นได้ที
ไปเหรอนี่วะมากินสูตรย่าหน่อยดิ
เหรียญเดียว
เฮีย
เหรียญเดียวเหรียญเดียว
มันไม่มีเหรียญมันไม่มีเหรียญ
แถบไว้แถบไว้
แบบไหน
มึงด่ามัน
แช็คไปให้หมด
เล่นไม่ตามเกมนะไอ้พวกไอ้เหี้ย
คนนี้ก็ไม่มีเหรียญ
ถูกปะ
กูปล้นอยู่กูปล้นอยู่
โอ้กูโดนอีโมอ่ะไม่น่าปีนรถเลยกูลืม
โอ้เมื่อกี้อีโมเฉยโดดลงมาทำไม
น้อง
12,000ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับตังค์ เพิ่มเสร็จแล้วเพิ่มเสร็จแล้ว
หมดยังหมดยังหมดยังเนี่ย
เหม็นเขียว
ยัง
เขียวไอ้เหี้ย
ให้จับ
หมดแล้ว อันนี้พี่คิมใช่ไหม
พี่ควายอันนี้ปะวะมาแดกหญ้าหน่อยดิ
เอา
ที่มึงอุ้มมา
เราเนี่ย
ไอ้แปดเนี่ย
น่าจะหมดแล้วมั้ง
อุ้มมาอุ้มกูมาอุ้มกูมาอุ้มกูมา
เหี้ยแต่กูรถน้องไอ้จัดกูละ
ได้กล้าไปควาย
อาจารย์อันนี้มึงอุ้มกูมาอันนี้มึงอุ้มกูมา
อ๋อเจ๊กเหรอ
บอล
ยังไงอ่ะ
เดินแป๊บใหญ่เลยอ่ะเดินแป๊บใหญ่เลยอ่ะ
พาพวกมึงอ่ะไปก่อนไอ้เหี้ย
ปากูไปไปนี่ก่อนเดี๋ยวกูจะมา
แก๊งมึงอ่ะไปไหนแล้ววะเลยมึงรู้ไหมเหี้ยมุดอยู่รูไหนไอ้สัตว์
เหี้ย
ไปด้วย
ตามกฎไหมอ่ะตามกฎไหมอ่ะ เหี้ยเล่นแบบนี้
กูพวกมันเยอะกว่า
รถไม่ล็อกโอเค
มึงอยากแจ้ง
เอาไม่ล็อกเหรอ
ไปแจ้ง
รถมันไม่ล็อกรถมันไม่ล็อก
เด็กน้อยสัตว์เด็กน้อย
แจ้งเลยแจ้งเลยครับ
แจ้งเลยนะเด็กน้อยแจ้งเลยนะ
เด็กน้อย
ไม่หมัดสองตัวเอง
แป๊บกำลังเอานี่อยู่
แต่เราเหลือโคตรเยอะไอ้สัตว์
เลือด
ไอ้เหี้ยเรายืนเกือบทุกคนนะเนี่ย
เอากูไม่ได้ซัก
อ่ะทำทีไหนอ่ะนะครับ
อยู่กูอยู่กู
แจ้งเลยนะถ้าอยากแจ้งอ่ะ
ปล่อยมาไม่แจ้งไม่ได้หรอกเพราะมันก็โดนเหมือนกัน
เขาบอก
เอาทำไมกูไม่เห็น
ลืมไป
เขาบอก
ลืมไปทำ
เด็กน้อย
ลืมไปทำคนอื่นก่อน
น้อยก็ไปแจ้ง
เดี๋ยวทำไมกูไม่เห็นขยะวะน้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตบเพศแม่งว่ะ
เห็นแต่กองหญ้าไว้เหี้ย
ไม่กูไม่เห็นขยะกูเห็นจริงกูไม่เห็นขยะเลย
มึงจะไปแจ้งเรื่อง
พื้นสะอาดเลยอ่ะกูเห็นพื้นสะอาดเลยอ่ะ
โคตรลาบเลย
มีตัวนึงอ่ะเล่นมีดไอ้เหี้ยมาพูดแบบอะไรบัฟอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
จะตายเหรอ
พูดแบบพูดแต่ไม่ได้แทงอะไรอย่างเงี้ย
มึงดูรถพวกมันดิไอ้เหี้ย
มีดไม่แน่นหรือเปล่าไอ้เหี้ย
จัดไปไปไปส่งเพศพวกแม่งว่ะ
มีดไม่แน่นอย่าเล่นมีดนะคะ
ไอ้จัดที่ไหน
หมอล่ะ
มาขับไปหน่อย
เผาไม่
อยู่รถนี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
เหี้ยมึงนี่ไม่
ไปมันนอนอยู่ตรงนี้เหรอ
ปล่อยพวกมัน
มันนอนอยู่ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวพวกมัน
อันนี้คือมันนอนอยู่ตรงนี้เหรอ
ผมใส่ผ้าไทยผ้าคออยู่ปะไม่
มันอยู่ไหนนี่
นั่นดิอยากเจอมัน
เราได้มากี่เหรียญแล้วอะคิม
อยู่
มา22อยู่หมดสร้อยใช่ปะ
12
ทั้งหมด90เหรียญ22 22
ไอ้เหี้ยวันเดียวล่อมา22เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูนึกว่าต้องเล่นหมารอบกัดไอ้ตีแหละแต่
ไปดักกระดาษดูเผื่อ
เฮ้ยพี่
กูรออยู่
จำตอนที่เรากบดานตอนปล้นได้ปะไม่ใช่ดิตอนที่เรายิงเอาตอนที่ผมเอานีแกนไว้บนดาดฟ้า
เงินไม่พอ
มันมีรถอยู่ด้านหลัง
ตรงที่เรายิงหัว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ตรง
ขอเลขขอเลข
433 433 55คาสิโน
433เดี๋ยวกูมาให้จัด
ไอ้เหี้ย
433
มันมีรถอยู่ด้านหลัง
อ๋อนี่ไป
ตอนที่
เราจะรู้แล้ว
เออรู้ละตรงที่ยิง
มาแล้วตีมาแล้วตีมาแล้ว
เออใช่ตอนที่ยิงหัวนีแกนอะ
อ๋อที่ขู่ให้ชุบเพื่อนนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วผมก็เอาไปไว้บนกล่อง
เอาไม่ดิไป
บอกแล้วตำรวจเมื่อกี้แล้ว
โอ้ยเชี่ยนี่มันวันเปิดแก๊งแล้วนี่ว่าวันเปิดตัวเชี่ย
กูเปิดเองสัตว์กูเปิดเอง
จัดลงจัดลงจัดลง
ผมเปิดนะ
มัน433หรือ443
ไอ้มันมีจริงกูเปิดเองสัตว์กูเปิดเอง
ไม่
ไอ้ตรงนี้เหรอ
นี่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อ้าวเบอร์สี่
มาใหม่มาใหม่ตีกูมาใหม่ละ
มาดิสัตว์มากดโง่โง่
ลงไม่ได้
ขนาดรถมันเกี่ยวไปแล้วมันยังได้ยินเลย
ว้ายมองเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์โง่ไอ้เหี้ยโง่
ข้างใน
จัดปล่อยจัดปล่อยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยโง่
ไอ้นี้บอกแล้ว
ตายโอ้นี่มันกบดาว
เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เอ้ยไปข้างในดิ
มันนั่งต่อตีต่อละกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮียอะไรนี่มีกี้มาบ้างด้วยเหรอ
ขาบ้า
อะไรเนี่ย
เข้าไปดูข้างในดิเข้าไปดูข้างในดิปะ
ไอ้เหี้ย
GPS
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยไม่ยังไม่ลงในกล้องที่มีกี้มากอง
เมื่อวานมันบอกมันจะกดเราอะแต่วันนี้มันโดนเรากดยับเลยอะดิ
ไอ้โออยากกดจังเลยครับพี่กดผมทีได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้แก่แล้วแก่แล้ว